ตอนที่ลองอะค่ะรู้สึกว่าไซส์เนี้ยแหละใช่เลยพอลองจับ Motiva JOY แล้วคือแบบใช่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยแหละนมชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ทั้งไซส์ทั้งความนิ่มอะไรเงี้ยทั้งตัวซิลิโคนเรารู้สึกว่าเราอยากทำตัวนี้ เวลาเราเลือกซื้อเสื้อผ้าอันนี้ใส่ไม่ได้อันนี้ใส่ไม่ได้คือตอนนี้แบบใส่ได้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซื้ออุ๊ยอันนี้ก็ใส่ได้อันนี้ก็สวยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
แต่รูปนี่เขาถ่ายแค่2 สัปดาห์หลังทำเองนะ
ใช
ใช่ค่ะถ้าสัก14
่
วันก็เริ่มช้อปปิ้งเสื้อผ้า <laughs> ไม่เจ็บเลยค่ะไม่เจ็บจริงๆนะคะใช้ชีวิตปกติเลยค่ะเพื่อนที่ทำที่อื่นนะคะก็จะแบบเจ็บเป็นเดือนหรือแบบยังมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือไม่เป็นอะไรเลย ได้เข้ามาหาคุณหมอบ่อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอค่อนข้างดูแลดีถ้าเป็นคนอื่นหลังผ่าตัด7 วันตัดไหมแล้วก็นัดอีกที1 เดือนเลย
สวัสดีครับ
ค่ะกลับมาพบกับรายการ Real Review นะคะที่ Dream Clinic กันอีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็มีเคสที่หลายๆคนรออยากจะเห็นรีวิวงานเสริมหน้าอก Motiva Joy นะคะวันนี้เราก็มีเคสเนาะคุณหมอ
เคสทำ Motiva Joy เนี่ยนะครับครบ 1 เดือนนะครับ
อืม ใช่ก็1เดือนแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก็ลองมาติดตามกันนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อเก๋นะคะอายุ32ปีค่ะ ปัจจุบันอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะอยู่ซิดนีย์อาชีพเป็นเชฟทำขนมหวานนะคะ
อ๋อครับไลฟ์สไตล์เราเป็นประมาณไหนครับถึงแบบ
ปก
สนใจทำหน้าอกอย่างเงี้ย
ปกติเป็นคนชอบออกกำลังกายค่ะแล้วก็ชอบไป
ครับ
beach ชอบใส่บิกินี่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าซิดนีย์ก็แบบเป็นเมืองที่มีชายหาดนะคะปกติก็จะชอบไปอะไรเงี้ย
เออ อ๋อไป วิ่งมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะวิ่งมาราธอน
คือออกกำลังกายก็หนักอยู่เหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
<laughs> ประมาณนี้ค่ะ
วิ่งตาม beach อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ
อือหือ
ค่ะ
ใส่บิกินี่ก็บ่อยอยู่เหมือนกัน
บ่อยค่ะบ่อยมาก
อา
ทุก summer ค่ะ
ครับอืม
อืม ซึ่งตอนนั้นน่ะคนไข้บอกว่ารู้จัก Dream Clinic มานานมากแล้ว
ใช่ค่ะรู้สึกว่าอยากจะเสริมหน้าอกรู้สึกว่าหน้าอกเราเล็กเนี่ยตั้งแต่แบบเป็น10 ปีแล้วค่ะตั้งแต่สมัยมหาลัยเราแต่งตัวยากอะค่ะอยากมีหน้าอกแต่ก่อนนะยังไม่แน่ใจว่าเราควรจะทำไหมเพราะเรากลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะแต่ก่อนก็มีข่าวมีอะไรนะคะจนวันหนึ่งที่เริ่มรู้จักคุณหมอเพราะว่า อยากจะทำเสริมหน้าอกเป็นแบบการเติมไขมันอย่างเดียวเลยไม่ใส่ซิลิโคนนะคะก็เลยได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอ แต่ตอนนั้นติด condition ที่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วเราอยากวิ่งเราก็กลัวว่าถ้าเติมไขมันอย่างเดียวสุดท้ายอะมันก็จะหายไปอยู่ดีก็เลยล้มเลิกเรื่องการเสริมหน้าอกไปตอนนั้นนะคะ
คือจริงๆแล้วฉีดไขมันฉีดหน้าอกด้วยไขมันตัวเองเนี่ยมันก็พอจะมีกระแสมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าโดนเอามาแบบโปรโมทกันเกินจริงอ่ะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ก็ดูดไขมันแล้วจะทิ้งทำไมก็มาฉีด
ค่ะ อืม มาเติม
นมได้สัก300ซีซีก็ได้แล้วทดแทนซิลิโคนซึ่งจริงๆมันไม่จริงอ่ะไขมันที่เอามาฉีดได้เนี่ยมันฉีดได้แค่แบบสัก100ซีซีเท่านั้นเองเหมือนก็ได้แค่ cup เดียว
อืม ค่ะ
จาก cup A ก็กลายเป็นไม่ถึง
ค่ะ
B อะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่มันจะไม่ตอบโจทย์หรอกการฉีดไขมันอย่างเดียวเนาะ
อืม
การที่แบบบางที่เขาบอกว่าฉีดเยอะๆได้แต่มันก็จะหายหมดตายหมดกลายเป็นก้อนแข็งๆซึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็โชคดีที่ไม่ได้ไปหลงกลการตลาดนะว่าอย่างนั้นก็คือถึงก็เลยไม่ได้ฉีดเรามาศึกษาเรื่องของซิลิโคนนะเนาะซึ่งก็เรื่องซิลิโคนที่ดีๆเอาก็ได้เหมือนกันหรือไม่ก็คือ
ค่ะ
ตอนนี้การฉีดไขมันตอนนี้ก็เป็นเรื่องของไฮบริดแล้วก็คือฉีดไม่เยอะนะฉีดน้อยๆแต่ฉีดให้เพื่อที่จะกลบขอบเก็บขอบให้มันดูธรรมชาติให้มันดูเนียนขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
ไฮบริด
อืม
อืม
ซึ่งการฉีดไขมันที่เสริมหน้าอกที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของทั้งซิลิโคนแล้วก็ไขมันร่วมกันไขมันไม่เยอะซิลิโคนก็ไม่เยอะเนาะก็
อืม
ถ้าเทรนจะเป็นแบบนี้มากกว่าเนาะไขมันอย่างเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์
เริ่มเปิดใจรับเรื่องซิลิโคนมากขึ้นเพราะว่าเห็นรีวิวคุณหมอแล้วก็เห็นซิลิโคนของ Motiva ที่ดูแบบ
อืม
ธรรมชาติมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่แบบ เป็นอย่างอื่นเป็นซิลิโคนยี่ห้ออื่นพอเราตัดสินใจแล้วเอ๊ะอุ๊ยมันสวยมากถึงเวลานี้ต้องทำแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นคุณหมอทรงยศเลยเพราะว่าคือติดตามมาตลอดแล้วก็ทุกครั้งที่เราดูรีวิวเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยสวยมากแบบไซส์พอดีตัวทรงก็สวย
อืมอืม
คือเราต้องการความเป็นธรรมชาติค่ะแล้วคุณหมอคือทำมาธรรมชาติทุกคนเลยทุกเคสเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมคือเราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าแบบโอ้ยถ้าทำหน้าอกจะต้องแบบตูมดูกลายเป็นเหมือนเปลี่ยนลุคเลยว่าฉันต้องเซ็กซี่อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ค่ะคือจริงๆค่อนข้างจะรู้ตัวเองว่ามีปัญหาอยู่ว่านมเนี่ยไม่เท่ากันแล้วก็ นมจุกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยหาคุณหมอที่แก้ปัญหา มีเทคนิคการแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้ได้ค่ะซึ่งบางทีเราไปดูรีวิวบางที่เนี่ยเขาจะใส่ซิลิโคนเฉยๆแล้วบางทีรูปก็แบบ หัวนมชี้ไปคนละทางหรือนมไม่เท่ากันอะไรเงี้ยคือกลัวมากค่ะแต่สังเกตเห็นเคสของคุณหมอเนี่ยจะมีคนที่มีปัญหาอกไก่หน้าอกไม่เท่ากันนมจุกคุณหมอ
นม นมอกนมห่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า
ใช่คุณหมอทำมาธรรมชาติทำมาสวยแก้ปัญหาได้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจทำกับคุณหมอ
ครับ อืม
คือเราก็ดูแล้วว่าโอเคเรามีหน้าอกแบบนี้ปัญหาเรามีประมาณอย่างนี้ลองหาคุณห่มอที่สามารถตอบโจทย์ในการแก้ไขให้เราได้แต่เรื่องซิลิโคนตอนแรกก็ไม่ได้ดูจอยเอาไว้
ใช ค่ะ อ่าแอบสนใจเหมือนกันคือจริงๆตั้งแต่จอยมาก็อุ้ยคือทำทั้งทีค่ะอยากทำให้ดีที่สุดเพราะว่าใจก็เน้นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วแค่ยังลังเลว่ามันจะดีกว่าจริงหรือเปล่าเออแบบเพราะว่ามันก็เพิ่งทำเคสรีวิวก็ยังไม่ค่อยเยอะ
อืม อืมอืม อืม อืม พอตอนเข้ามาปรึกษาเนี่ยคุณหมอมีการเลือกหรือดูอะไรยังไงให้บ้าง
คุณหมอก็วัดไซส์ให้
อืม
ค่ะ
อืม
ตอนแรกคุณหมอก็ถามว่าสนใจเป็นซิลิโคนรุ่นไหนแต่ตอนแรกก็ตอบเลยว่าจอยค่ะ <laughs> อยากลองวัดดูก่อนแล้วพอลองได้ใส่ไซส์ซิลิโคนตอนที่
คือ
อืมอืม
ลองอะค่ะรู้สึกว่าไซส์เนี้ยแหละใช่เลยแล้วก็พอลองจับ
อืม
Motiva จอยแล้วคือแบบ
จอยอันเนี้ยเนาะอ่า
ใช่เรารู้สึกว่า เอออยากอันเนี้ยแหละนมชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งไซส์ทั้งความนิ่มอะไรเงี้ยทั้งตัวซิลิโคนเรารู้สึกว่าเราอยากทำตัวนี้
ตอนมาปรึกษาก็จะให้เทียบกันระหว่าง ergonomic จริงๆจอยก็คือ
ค่ะ
ergonomic รุ่นใหม่
อือฮึ
ergonomic 2นะครับ
ค่ะ
ergonomic ก็คือมันก็ปรับทรงได้มันเป็นซิลิโคนยี่ห้อเดียวที่มันมีเรื่องของ ergonomic คือ ถ่วงปรับทรงได้มี slope อยู่ด้านบนแต่ว่าอันนี้ที่ออกมาใหม่มันก็คือจะความนิ่มมากกว่าเก่า มากกว่าแค่ไหนก็ลองมาปรึกษาดูแล้วกันจะได้ลองจับตัวซิลิโคนว่ามันจะนิ่มกว่าเดิม
ใช่แต่คนไข้ก็เทียบแล้วระหว่
ประมาณ 3-40%
เทียบแล้วค่ะ
าง1กับ2ก็คือลองขยำดูแล้วว่าอุ๊ยอันนี้คือนิ่ม่กว่าจริงๆแอดมินก็คือแอบลองจับอยู่เนาะเทียบตอนมาแล้วก็รู้สึกแล้วว่าเอออันเนี้ยมันก็นิ่มขึ้นจริงๆแต่ว่า
ใช
แล้วก็ความปลอดภัยมันก็จะมากขึ้นเพราะว่าเขาเหมือนมีการรับประกันมากขึ้นแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาใช้เนี่ยการซีลหรือว่า
อืม
monoblock ของเขาเนี่ยมันก็จะเพิ่มความแข็งแรงของเปลือกของมันให้ดีขึ้นโอกาสการแตกร่วงมันก็น้อยลงไปอีกเนาะมันก็คือรุ่นใหม่มันก็จะดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ซึ่งก็ปัญหาของเราถึงปัญหาก่อนดีกว่าก็คือเนื้อเดิมมีนะ200 ซีซีกับ180 ซีซีเห็นไหมไม่เท่ากันนะครับมีความเป็นนมจุกคือฐานนมมันสั้นแล้วฐานนมเดิม ไม่เท่ากันหมอวัดแล้วระดับของหัวนมมันต่างกันระดับของเต้านมมันต่างกันตัวเรามีความเอียงนิดนึง
ค่ะ
กระดูกหน้าอกไม่เท่ากันนะครับด้านซ้ายเนี่ยนูนกว่าด้านขวาคือความเป็นอกไก่เนี่ยมันจะทำให้กระดูกมันสูงต่ำไม่เท่ากัน
ค่ะ
เนื้อนี่ต่างกัน20แต่ตัวกระดูกเนี่ยทำให้ต่างกันอีก5ต่างกันอีก30สรุปคือ2ข้างเนี่ยใส่ไซส์ไม่เท่ากันถึง50 ซีซีเลย
อืม
หมอก็เลยบอกว่า ถ้าจะเอาแนวธรรมชาติครับ C เนี่ยก็ให้ไซส์ข้างหนึ่งคือ235เนาะมินิ 235 demi ก็ 295 อ๋อต่างกันอยู่ 60 ซีซี
อ่ะกับ เดมิสอง ค่ะ 60 ซีซี
ค่ะ
คือความต่างเนี่ยส่วนใหญ่เกิดเพราะว่ากระดูกมันไม่เท่ากันมากกว่าเนื้อก็ไม่เท่ากันระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีการเรื่องของนมจุกฐานสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการปรับทรงยืดเนื้อจัดทรงให้มันใกล้เคียงกันมากขึ้นเนาะว่าคนมีเนื้อเยอะมันก็จะทำยากขึ้นนะจริงๆแล้วการที่
อ๋อ
มีเนื้อเยอะแล้วแค่ยัดซิลิโคนเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาหลายๆคนเนี่ยคือเนื้อมันจะเอียงไปเอียงมานมเรามันมักจะไม่ค่อยกลมหรอกเราก็ต้องมีการปรับยืดเนื้อให้มันใกล้เคียงกัน ซึ่งพอปรับมาแล้วจริงๆก็ ปรากฏว่าไซส์นี่ต่างกันถึง60 ซีซีแต่ว่า
ออกมาเท่ากันใช
กลับมาได้เท่ากันอะเป๊ะเลย demi กับมินิคนละข้างกันเนี่ยแต่ว่าใส่มาปุ๊บก็เท่ากันตำแหน่งพอดี
่
ค่ะ
แล้วก็ฐานก็ไม่เกินขอบเห็นไหมดูหลังทำก็จะไม่ล้นออกข้างนะครับก็หมอเน้นว่าให้พอดีตัวตรงกลางเนี่ยก็ให้มีร่องอยู่ประมาณสักนิ้วมือหนึ่งอะเซนครึ่งเนี่ยถือว่าพอดี
อืม ใช่ ค่ะคือทรงมินิคนจะชอบเข้าใจว่าทำแล้วมันจะเล็ก
ก็ ดี มันจะเล็กใช่ไหม
ไม่เล็กนะคะ
แต่ไม่เล็กอะยืนยันว่ามันไม่ได้เล็กแต่เพราะเอิญนี้มีเนื้ออยู่แล้วด้วย200เพราะฉะนั้นจะได้
ไม่เล็กใช่
ค่ะ
คัพ C เต็มๆอยู่แล้ว C กลางๆอยู่แล้วด้วย
อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าจะเอามากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้อีกอะเป็น 300 350 300 80ก็ยังได้แต่ว่าเขาบอกว่าชอบพอดีตัว
วอลลุ่มใช่ไหม
ชอบพอดีตัว
ชอบประมาณนี้เพราะว่าออกกำลังกายด้วยไง
ใช่
ใช่ไหมถ้าเป็นวิ่งหรือว่าใส่ชุดว่ายน้ำบางทีก็ดูเกินไปเขา
กลัวมันจะ ดูเกินไปแต่งตัวยากกว่าเดิมอีก
ไม่ได้ชอบแนวประมาณเซ็กซี่มากขนาดนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เซ็กซี่อยู่ที่ attitude เนาะอยู่ที่แบบข้างในของเราแต่ว่าการแต่งตัวเสื้อผ้าเนี่ยคือคนไข้ก็ได้หลายลุคมากขึ้นไหมหลังจากที่ทำไป
ใช่ค่ะ ได้คือแต่ก่อนเวลาเราเลือกซื้อเสื้อผ้าก็คือแบบจะมี condition เยอะมากอันนี้ใส่ไม่ได้อันนี้ใส่ไม่ได้คือตอนนี้แบบใส่ได้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซื้อโอ๊ยอันนี้ก็ใส่ได้อันนี้ก็สวยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
แต่รูปนี่เขาถ่ายแค่2 สัปดาห์หลังทำเองนะ
ใช
ใช่ค่ะตั้งถ้าสัก14
่
วันก็เริ่มช้อปปิ้งเสื้อผ้า <laughs> อย่างสนุกสนาน
ถือว่า
อืม
<laughs> ซื้อไปเยอะมาก
ถ่ายให้เราเป็นเซตเลยคือ2 สัปดาห์เองนะแล้วก็ยืนยันว่าทำที่เนี้ยสองกล้องแล้วก็
ค่ะ อืม
ใส่สายระบายหายเร็วแน่นอน
ใช่
อ่า
นะคะคือ
อันนี้นี่คือ2 สัปดาห์ก็สามารถแบบถ่ายอย่างนี้ได้แล้วอ่ะ
อืม ใช่อันนี้คือไม่ได้แบบว่าไปบางคนเดี๋ยวดูแล้วเข้าใจผิดว่าโอ้เขาแค่ไปออกกำลังว่ายน้ำ
อ่า
ยังค่ะ
หนักๆคือแค่ลงถ่ายรูป
แค่ลงไว้เฉย
แค่ถ่ายรูปมาให้ก็คือว่า
ถ่ายรูป อืม
มันไม่มีบวมไม่มีช้ำแล้วล่ะ2 สัปดาห์ที่เนี้
ค่ะ
ใช่
ยอืม
ค่ะก็อย่างเคสนี้ก็ แล้วตอนนั้นจากที่ดูว่าต้องเติมไขมันอย่างเดียวแต่ว่าอย่างเคสเนี้ยคือทำจอยอย่างเดียวไม่ได้เติมไขมัน
อ่า
เพราะอะไรคุณหมอ
หมอว่าจริงๆเนื้อพอสมควรวัดดูความหนาของเนื้อพอได้
อืม ค่ะ
อาจจะแบบไว้ก่อนก็ได้เราค่อยมาเติมไขมันเอาทีหลังถ้ายังรู้สึกเป็นขอบยังไม่ธรรมชาติหรือว่าน้ำหนักลดลงนะแต่ว่า
อืม อือหือ
ก็คือไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะเราขอบมันก็จะน้อย
ค่ะ อืม
รวมกับพอจะมีเนื้อเดิมอยู่เนื้อนมด้านบนอ่ะเป็นคนพอจะมีเนื้อที่เนินหน้าอกอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไม่เติมก็ยังพอได้แต่บางคนผอมกว่านี้อาจจะไม่ได้นะควรจะเติมไขมันด้วยนะครับ
ใช่คือเอาถามจากประสบการณ์ตรงส่วนตัวเลยของคนไข้ที่ทำไปแล้วเนี่ยแล้วก็ใช้ตัวจอยตัวอะไรอย่างนี้ด้วยรู้สึกว่าเราเจ็บเยอะไหมหายไวหรือว่าช้าหรือยังไงบ้าง
คือไม่เจ็บเลยค่ะไม่เจ็บจริงๆนะคะก็คือวันแรกอาจจะแค่รู้สึกตึงๆตรงแผล
อืม
ขยับตัวยากหน่อยแต่ก็คือใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ2-3วันแรกหลังจากนั้นคือไม่รู้สึกอะไรเลยไม่เคยเจ็บไม่เคยปวดแล้วก็ ไม่มีอาการบวมไม่มีอาการแบบจ้ำๆเป็นเขียวอะไรอย่างที่มันเคยเห็นของคนอื่นนะคะอันนี้คือไม่เป็นอะไรเลยแล้วคือคุยกับคนอื่นเพื่อนเพื่อนที่ทำที่อื่นนะคะก็จะแบบเจ็บเป็นเดือนหรือแบบยังมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็
อืมอืม อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าได้เข้ามาหาคุณหมอบ่อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอค่อนข้างดูแลดีดีจนเพื่อนถามว่าไปทำอะไรทำไมไปอีกแล้วเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นก็คือ หลังจากผ่าตัด7 วันตัดไหมแล้วก็นัดอีกที1 เดือนเลยค่ะ
อืม
อันนี้มาแบบโอ้ ทุกทุก2 วันมีฉีดยาลดบวมมั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็
ทุก 2วัน ใช่
ใช่
จะหายเร็วมาก
ค่ะคืออย่างคนไข้ที่มาจากต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ยถ้าทางคลินิกรับทราบอยู่แล้วแล้วก็มีเวลาพักฟื้นที่จำกัดอะแน่นอนว่าอาจจะต้องขอให้อยู่ Follow up เยอะนิดนึง
ค่ะ
ก็อยู่กรุงเทพนี่แหละ
กับคุณหมอ
ค่ะ
อย่าเพิ่งบินไปไหนเที่ยวไหนอะไรเงี้ยบางคนแบบว่าหนึ่งอาทิตย์ก็บินไปต่างจังหวัดแล้วอย่างงี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ใช่ อย่างอันเนี้ยคือ1เดือนเราเห็นในคลิปเลยเนาะว่าทั้งความนิ่มทั้งทรงความคล้อยเนี่ยคือ อย่างกับคนทำหน้าอกมาแบบ เป็นปีแล้วด้วยซ้ำ
ตกใจมากว่าแบบเอ๊ะทำไมมันคล้อยลงไวมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันเป็นทรง ergo รุ่นใหม่อ่ะมันก็จะเข้าที่ได้เร็วขึ้น
ใช่ ค่ะ
ความที่แบบธรรมชาติการกระจายตัวของเนื้อเจลเนี่ย
อืม
มันดีขึ้นอีกตั้ง 20-30% นะ
ค่ะของ Motiva เนาะ
เขารับประกันใช่แต่มากกว่าเดิมด้วยมากกว่าเดิมอีก5เท่า
อืม ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเป็นซิลิโคนรุ่นใหม่อย่างจอยเนี้ยก็มีแค่ไม่กี่ที่ด้วยเนาะเพราะคนไข้เองก็ไป search มา
ใช่ค่ะไปแอบสืบมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งทำให้รู้สึกเชื่อมั่นในตัวคุณหมอมากขึ้นด้วยเพราะว่า Motiva ได้เลือกคุณหมอแล้ว
อืม อืม เออ
เขาก็เลือกว่าเป็น Joy Partner
ใช
อ่า
ค่ะ
่
ก็คือไม่ Joy Partner ไม่ได้มีทุกที่เนาะก็มีอยู่แค่7ที่ในประเทศไทย
อืม ต่างชาติก็ถามกันเยอะมากเพราะว่าในเอเชียเองเนี่ยก็แทบจะไม่ม
มีน้อยีนะมีแค่สิงคโปร์แค่นั้นเอง
อืม แล้วก็ไทย
ใช่
เกาหลีเองก็ยังไม่มีนะคะ
ก็ แต่ว่าตอนนี้ฮิตสุดเลยในยุโรปตอนนี้ที่ใช้เยอะมากๆคือยุโรป
อืม ใช
ก็ยืนยันว่าผ่านอย.ผ่าน
่ ค่ะ
FDA กันไปหลายประเทศมากแล้ว
อืม
นะครับแต่ที่ตอนนี้เกาหลีก็ยังไม่ได้ใช้แค่นั้นเอง
อืมนะคะซึ่งราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าทำที่ไทยก็ถูกกว่าเกาหลีอยู่แล้วแน่นอนแล้วก็การดูแลติดตามเนาะคุณหมอเองก็ค่อนข้างที่จะนัดกันถี่อย่างวันนี้ตรวจ1เดือนเป็นยังไงบ้าง
หายดีปกติแล้ว
ดี <laughs> ดีดูแบบโอ๊ย
เออ
ไม่
หายเร็วกว่า
ไม่น่าเชื่อ
ที่แบบอย่างอื่นด้วยซ้ำไปเออ
แต่ว่าก็คือเรียกว่าฟังที่คุณหมอแนะนำทุกอย่างนะคะคือพยายามอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยคือแบบว่าหาที่พักแถวคลินิกด้วยอย่างเงี้ย1 เดือนเช่าไปเลยแล้วก็พยายามคืออยากจะหายจริงๆอะค่ะเพื่อที่เพราะเดี๋ยวเราต้องกลับต่างประเทศอยากจะแบบ
อืม
ทำแล้วก็หายไวเสร็จแล้วเราจะได้แบบแต่งตัวไปเที่ยวได้เต็มที่ทีหลังเงี้ยค่ะ
อืมคือเราก็เน้นว่าขอปลอดภัย
ใช่
ด้วยคือหาคุณหมอที่แบบค่อนข้างเชี่ยวชาญแล้วซิลิโคนที่ดีที่สุดแล้วตัวคนไข้เองก็ต้องมีเวลาเนาะในการดูแลพักฟื้นเตรียมตัวในการผ่าตัดอย่างเงี้ยเนาะก็จะได้หน้าอกที่สวยหายไวแบบนี้แล้วก็เคสนี้ก็การันตีอีกเคสหนึ่งเลยว่าเป็นหน้าอกจอยที่ใครๆอยากดูกันก็เอามาให้ดูแล้วว่าเป็นประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทรงดีแล้วก็ความนิ่มใช่ไหมแล้วก็เรื่องของแผลก็จะเล็กลงด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ให้คุณเก๋ฝากส่งท้ายเลยแล้วกัน
ถ้าใครสนใจที่จะเสริมหน้าอกนะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจเสริมบุคลิกภาพนะคะก็คืออยากบอกว่าสำหรับเก๋เองนะคือตัดสินใจไม่ผิดเลยคือตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ยตอนนี้คือ1เดือนรู้สึก happy happy กับทุกอย่างมากแต่ว่าการที่เราจะ happy ตรงนี้ได้คือเราก็ต้องเลือกสถานพยาบาลที่ดี คุณหมอที่เก่งอะค่ะมีเทคนิคแล้วก็ที่จะแก้ปัญหาของเราได้เงี้ยค่ะรวมถึงการดูแล after care ทุกอย่างค่ะอีกเรื่องคือเรื่องการดูแลของเราด้วยค่ะสำหรับเก๋นะคือให้เครดิตคุณหมอที่สุดเลยพอรู้สึกว่าคิดไม่ผิดจริงๆตอนที่เราตัดสินใจว่าเราจะใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่ารีวิวคุณหมอเลยคุณหมอละเอียดใส่ใจ ทุกอย่างตอนวัดไซส์อะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าเก๋ค่อนข้าง concern เรื่องขนาดที่มันจะพอดีตัวค่ะแล้วก็ทำออกมาขนาดเท่ากันเนี่ยค่ะ
เท่ากันเพราะเดิมเนี่ยมีปัญหาว่ามันไม่เท่ากันจริงๆมันต่างกันประมาณครึ่งครึ่งคับเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ คือใช่ค่ะคือจริงๆถ้าปกติใส่เสื้อในจะรู้เลยว่าอีกข้างคือจะหลวมแล้วอีกข้างจะพอดีจะเหลือแบบนี้ตลอดอะค่ะ
อืม อืมซึ่งตอนนี้ก็กลับมาพอดีทั้ง
ก็คือ พอดีใส่อะไรก็
สองข้าง balance
สวยไปหมดเลยค่ะ
ยืนยันก็เคสจอยจริงๆนะครับว่ามันก็หายเร็วกว่าแผลเล็กแล้วก็เรื่องของทรงเนี่ยก็ได้ความธรรมชาติที่สูงสุดได้การการันตีคุณภาพของซิลิโคนที่มากขึ้นนะครับ
สำหรับเคสทุกเคสที่บินมาหาคุณหมอหรือว่าไม่ว่าจะอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเนี่ย plan เวลากันเข้ามาหรือถ้ายังไม่ได้เข้ามาคือคุยไลน์กันก่อนคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆเนาะว่าฉันมี
ใช
plan แบบนี้เจ้าหน้าที่จะได้ส่งวิธีการเตรียมตัวเนาะการดูแลว่าก่อนที่เราจะเสริมหน้าอกในอีกกี่เดือนอย่างเงี้ยควรจะไปเตรียมตัวเรื่องอะไรมาบ้างเนาะเทรนด์เสริมหน้าอกยุคใหม่คือมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนเนี่ยคือชอบความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยที่
่
Dreamclinicth เองเราก็จะเน้นเลยว่าอยากให้มันเหมาะสมกับตัวคนไข้แล้วก็แก้ปัญหาให้ตรงจุดจริงๆนะคะก็ ให้ทุกคนนะคะศึกษาข้อมูลการทำศัลยกรรมดีๆเนาะก่อนที่จะตัดสินใจทำที่ใดที่หนึ่งลองเอาชื่อคุณหมอเอานามสกุลเนี่ยขอให้ได้ก่อน
ค่ะ
<laughs> แล้วเอาไป search นะคะแล้วก็ลองดูประวัติกันก่อนนิดนึงว่า คุณหมอที่จะทำให้เราเป็นใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็คือเป็นด่านแรกในการศึกษาเรื่องการทำศัลยกรรมที่ปลอดภัยนะคะงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอขอบคุณคุณเก๋แล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับ ขอบคุณครับ